มามามาครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมมาเบิ่งแมวอ้วนครับผม อ้วนตุยนุ้ยเลยนะครับแมวอ้วนนะครับแมวอ้วนตุยนุ้ยเลยนะครับผมนี่นะครับโอ้กินหลาย หลายโพดหัวน้อยนะครับหัวน้อยนะแมวหัวน้อยนะครับผม ตัวใหญ่ครับผมนี่ เด้อครับพี่น้องพูดอะเบิ่งโตเพิ่นโอ้ยเบิ่งหางสลิดได้เดี๋ยวนี้ฮะหางสลิดพูดอะเอ้ยหางเพิ่น หางสลิดได้นี่ฮะ พูดอะเบิ่ง หัวก็สลิดอีกโอ้ยพูดอะเบิ่งหัวเพิ่นเอ้ย ขี้ดื้อครับขี้ดื้อครับผมนี่ กินอยู่ตลอดเวลานะครับอาหารนี่โอ้ยมาให้อ้วนได้จังได พูดอะ แล้วก็นอนชมวิวธรรมชาติ ขี้ดื้อแห้งครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งรวด เบิ่งหางเพิ่นจับหางเพิ่นเลยจับหางเพิ่น จับหางสลิด แมวอ้วนแมวอ้วน อ้วนเอ้ยอ้วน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 เบิ่งครับ เบิ่งไอ้หยัง ฮะ ฮะเอามาหาไก่โลด แฮกมาเพื่อไก่ได้เดี๋ยวนี้หันพูดอ่ะ เอ้ย มักเอาแท้ไอ้กองหัน ยับมานอนไกลๆอยากให้ เขาถ่ายเพิ่น เบิ่งขาเพิ่นโอ้ยขาใหญ่ขาใหญ่ พูดอ่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ลุกออกมาอีก หันมาอีกแหละเอ้ยตึมเดี๋ยวตีลังกาลงข้างล่างหันหั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยมักเบียดเอาแท้ๆน่ะ เดี๋ยวตีลังกาลงข้างล่างผู้ใดพลิกปุ๊กลงไปผู้ใดหัน ลงมา ลงมาแม่ มามันสิตกหัน มาเร็ว ลงมา อ้วน มาเออมามามา น่ะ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 เอ้ย มากกันได้แท้สิตกแล้วสิตกลงข้างล่างผู้ใดผู้ใดโอ้ยอ้วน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 ตุยนุ้ย อ้วนตุยนุ้ยอ้วนตุยนุ้ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยแมวอ้วนตุยนุ้ย จะโพดเนื้อหนังมังสาเพิ่นพูดอ่ะ หนักหนัก หัวน้อยนะครับหัวน้อยตัวให้ แมวอ้วนเห กินอยู่ตลอด24 ชั่วโมงได้นี่ เบิ่งนะผม หืม ไม่หยัง หืม นี่ตลอด24 ชั่วโมงจะไม่อ้วนได้จังได้หัวสลิด หางก็สลิดมึง ให้ลูก ให้ลูก ลง โดด โดด จุด เออ ไป เพิ่นสิไปกินแหน่บัดนี้ ว่าแน่บ่ได้ไปกินโลด หาเบิ่งเพิ่นย่างพุ้นอะ โอ้ย พุ้น เอาเรื่องอาหารนี่คือกินได้ตลอด 24 ชั่วโมง อ่ะ ขึ้น ขึ้น มาขึ้น ขึ้นมาเก้าไป มาตักลมนี่วะ ขึ้น ขึ้น เอามา นี่ ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ เออ น่ารักมาก มื้อนี้บ่มีปลาได้มื้อนี้หั่น บ่มีปลาให้กินมื้อนี้หั่น ไม่มีปลาให้กิน น่ารักมาก น่ารักมาก อ้วนตุ้ยนุ้ยเลย ไม่มีปลาให้กินนะครับวันนี้ แค่ ลาเพื่อนๆก่อนนะครับ ลาเพื่อนๆก่อนครับ บอกแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากให้กำลังใจน้องอ้วนด้วยนะครับ ว่าไงนะครับ ว่าดู ว่าดู ฮัลโหล กำลังใจน้องอ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ